สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแก้ไขปัญหากรณีว่าเราทำบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารเพื่อการเกษตรครับ หรือเรียกสั้นว่าธกสหายครับ เรามีวิธีการจัดการยังไงตามเข้าไปดูในคลิปนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ครับ ก็เริ่มขั้นตอนนะครับผม เมื่อบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารธกสหายครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำครับ ตั้งสติก่อนครับ เดี๋ยวจะเตลิดไปไกลครับ โอ้ บัตร เอ ที เอ็ม หายทำไงดีนะ คิดไม่ออกครับ เงินก็จะไม่มีใช้ จริงๆ ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ได้สมัคร Internet Banking ของธนาคารธกสนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาชั่วคราวก่อน โดยการลักษณะคือสร้างคำสั่งในการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับ ในแอปพลิเคชันของ Internet Banking ของธนาคารธกสนะครับ หลังจากนั้นไปที่ตู้ธกสสาขาไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็ไปกดฟังก์ชันที่เขียนว่ากดเงินโดยไม่ใช้บัตรครับผม หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนที่อยู่ในมือถือครับ เขาจะมีขั้นตอนอยู่แล้วก็กรอกเข้าไปเรื่อยๆครับ เราก็จะได้เงินมาใช้ครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นครับผม หลังจากมาครับผม เมื่อเราตั้งสติเสร็จปุ๊บ ได้วิธีแก้ปัญหาจากผมไปแล้วนะครับผม ถัดมาครับสิ่งที่ควรรู้ครับ อันแรกครับ ต้องแจ้งความไหม ไม่ต้องครับ ถัดมาอีกครับ สิ่งที่ต้องเตรียมครับ ในการที่เราจะต้องไปขอบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ของธนาคารธกส เราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็ได้แก่อันแรกนะครับ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ยืนยันตัวตนของเราว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีตัวจริงครับผม อันที่สองนะครับ ก็คือสมุดคู่ฝากครับ หรือสมุดบัญชีของที่ออกบัตร เอ ที เอ็ม ธกสนั่นเองครับผม ครับผม หลังจากเราเตรียมเอกสารนะครับ ถัดมานะครับ สิ่งที่เราต้องคิดนะครับ ในการทำก็คือเราจะต้องทำการอายัดครับ บัตร เอ ที เอ็ม ใบเดิมครับ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นนำบัตร เอ ที เอ็ม ของเราไปใช้เพื่อทำการรูดจ่ายชำระค่าสินค้าต่างๆ ทำให้เราต้องสูญเสียเงินในบัญชีไปนะครับ ซึ่งเบอร์โทรในการที่จะติดต่อในการอายัดกับหน่วยงานอายัดของทางธนาคารธกสนะครับ ก็คือเบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ครับ ศูนย์ แล้วก็ ห้า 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 ก็คือห้าอีกสามตัวครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรที่เราสามารถโทรทำการอายัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่เราคิดว่าบัตรไม่อยู่กับเราครับ บัตรหายแล้วก็หาไม่เจอครับ เราก็รีบโทรอายัดด่วนเลยครับ ว่างั้นเถอะครับผม การอายัดอันนี้เป็นวิธีแรก ส่วนวิธีที่สองครับ ในการอายัดก็อาจจะ เออหายอยู่บ้านก็อาจจะไปที่ธนาคารเลยก็ได้ครับ แล้วก็ทำไงฮะ ไปกับเจ้าหน้าที่ตรงๆครับ แล้วก็พร้อมออกบัตรใหม่ครับ แต่ต้องเตรียมเอกสารไปด้วย ว่างั้นเถอะครับ ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ถัดมาครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ค่าธรรมเนียมครับ ในการออกบัตรใหม่ครับ ค่าธรรมเนียมออกบัตรใหม่ของธนาคารธกสก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทครับผม โดยธนาคารธกสเองนะครับ หากว่าบัตร เอ ที เอ็ม หายนะครับ จะต้องไปทำการขอออกบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่นะครับ ที่สาขาที่ได้ทำการเปิดบัญชีครับ ก็คือทำสาขาไหน เปิดบัญชีสาขาไหน ก็ต้องไปขอ เอ ที เอ็ม ที่สาขานั้น ครับผม อยู่ละเอียดก็ต้องกลับมาละเอียดครับ พูดง่ายๆครับ ออกสาขาอื่นไม่ได้ครับ ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีแก้ไขปัญหาบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารธกสหาย และวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อต้องจำเป็นต้องใช้เงินเมื่อบัตร เอ ที เอ็ม หาย เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับผมครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ